สบายดีนะครับ ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้มานั่งอยู่กับสาวสวยนะครับ อยู่ในฝั่งสปป.ลาวนะครับ อยู่ที่เมืองอะไร แล้วก็เธอคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ สบายดี
โดยสบายดี
แนะนำตัวก่อน
โดยสบายดี ข้าพเจ้าชื่อว่านงคานเนาะ อยู่เมืองบริคันแขวงอยู่บริคำไซเจ้า
เมืองบริคำไซ
คือว่าบ้าน เมืองบริคันแขวงบริคำไซ
อ๋อ นะครับ แขวงอ่ะบริคำไซ แต่ว่าชื่อเมืองบริคัน
โดย โดย
ชื่อนงคานเนาะ
โดย
เป็นเกษตรกรนะครับ ปลูกมันสำปะหลัง
แม่นแล้วเจ้า
ปลูกเยอะไหม
เยอะ
เท่าไหร่
ประมาณ10 ปลายไร่
10 ปลายไร่
โดย
นะครับ ทราบมาว่าใช้ 4T
โดยแม่ลาใช้สินค้าตัวนี้เลยเจ้า
ใช้สินค้า 4T แล้วก็อะมิโนแบ็ก
โดย
นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแปลงของนงคานเอง
โดยของข้าพเจ้าอีกจ้ะ
ขุดให้เราดูดกมากครับ ใหญ่ยาวนะครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับมัน
5 เดือนปลายจ้ะ
5 เดือนปลาย
โดย
คนอื่นเนี่ย5 เดือนปลายได้แบบนี้ไหม
ก็ได้เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีเลย
อ๋อ ก็ได้เหมือนกันถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ได้แน่นอน
โดย ได้แน่นอน
นะครับ เหตุผลที่เราตัดสินใจใช้ 4T เพราะอะไร
ที่แรกก็เห็นตามเฟซตามไลน์เนาะ ก็เป็นแม่ค้าก็ลองขายเป็นลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเอาตัวเองเลยอ๋อลูกค้าเก่าคือกลับมาซื้อซ้ำหลายแท้เลยตัดสินใจดินที่ตัวเองให้คนอื่นเช่ามาเฮ็ดด้วยตัวเอง มาเฮ็ดมาใช้ทางขายพร้อม แล้วก็ใช้พร้อม
พูดง่ายนะครับ เอามาจำหน่ายแล้วเห็นคนอื่นเอาไปใช้แล้วได้ผลดี
โดย โดย
กลับมาซื้อซ้ำ
โดย
ปีนี้เราก็เลยปลูกมันเองเลย
ทำเอง โดยไม่ละ
แล้วก็ใช้เองพิสูจน์เองด้วย
โดย
นะครับ อยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ยนะครับ ฝั่งลาวก็เรียกการทำกสิกรรมเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกมันปลูกข้าวปลูกอ้อย ถ้าใช้ 4T แล้วเป็นยังไง
โอ้ค่าไซแล้วเปิดใจไซมันรับประกันว่าประทับใจแน่นอน เพราะว่าซีดพ่นบ่อนใดก็เขียวงามบ่อนนั้นแล้วก็ได้ผลเจ้า
อย่างที่เห็นเลย
ตัวอย่างอย่างที่เห็นแหละ เพราะเราแซ่เด็ตัวนี้เขาจะแซ่หัวมันจึงหากมันลายแล้วก็หัวดกเท่าที่เห็นนี่เลยเจ้า
นะครับ เราเริ่มจากการแช่ด้วย
โดยแม่ละ
นะครับ รวมๆแล้วเราฉีดไปกี่ครั้ง
3-4 ครั้งได้ค่ะ เพราะว่าดินเรามันดินใหม่แล้วก็ดินที่ว่างามค่ะ
นะครับ แล้วปุ๋ยได้ใส่ไหม
บ่ได้ใส่เลยใส่แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยเจ้า
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
บ่ได้ใส่เลย
โอ้โหลดต้นทุนชัดเจนมากฮะปุ๋ยแพงด้วยเนาะ
โดย แม่นเจ้า แม่น
โอเคครับวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ พูดคุยกับนะครับเกษตรกรนะครับฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่งลาวเนาะนะครับได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์
โดย
4T และก็อะมิโนแบ็กของเรานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้องนงคานมากนะครับ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกสบายดีไปก่อนครับ
สวัสดี